อ้าววันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์แบรคิโอซอรัสกันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อมา จากห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคนั่นเองครับ ออกมาเลยครับ มาแววเปิดสวิตช์ตรงนี้ อืม โอเค ดูไดโนเสาร์ตัวอื่นบ้างครับ ตัวนี้ สายพันธุ์อะไรเอ่ย เพื่อนๆรู้บ้างไหม ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน โซโล่ใช่ไหม แล้วตัวนี้ล่ะ มีพ่นพิษด้วย ดูว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ อ่า ต่อไปตัวนี้ครับ เป็นเจ้า Tiger Tiger คืออะไร เสือ ตัวนี้ dog สุนัขนะครับ เยอะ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  Rabbit นี่เต้นเพลงแบกโลงครับ เราคือเคเบโยโย่